เพียบเลย สวัสดีท่านผู้ชม FC ผมสวัสดียามเช้าครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านแหลมนะครับ เพชรบุรีนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับจากการตกปลาในน้ำจืดกันมาบ่อยครับวันนี้เรามาเปลี่ยนมาที่ทะเลกันบ้างครับ ก็วันนี้มากับพี่นาฏนะครับแล้วก็ เอกนะครับผมนี่มากันเดินทางไกลหน่อยครับ <laughs> มาเปลี่ยนบรรยากาศก็ตอนนี้เรา รอเวลาลงเรือนะครับเพื่อจะไปที่ยังกระเตงครับซึ่งก็จองกระเตงไว้2 วัน 1 คืนก็24 ชั่วโมงนะครับก็8 โมงครับเวลาลงก็เดี๋ยวเรารอเวลาก่อนครับชั่วโมงนี้ก็ตรงนี้มี ลิงเพียบเลย <laughs> พอดีเราพกกล้วยมาด้วยครับเลี้ยงลิงซะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าโอ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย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 มันกดกันจมน้ำอ่ะ โอ้ยโหดเลยว่ะ อีกตัวอ่ะ มันขึ้นมายัง พี่มันไปไหนอ่ะ ตัวจมน้ำอ่ะ
ตื่นแล้วมั้ง
โอ้นู่นนู่นอยู่ใต้นู่น
โน่น
โอ้
โอ้ยดำน้ำเปรี้ยวเราอีก
มันโหดแท้ <laughs> ตกใจเลยโอเคครับเดี๋ยวรอเรือมาแล้วเราก็ เดินทางกันต่อน่าจะเดินทางลงเนี้ยลงทะเลไปทางนี้นะครับ ตอนนี้ก็พร้อมเดินทางนะครับโดยไต๋ริวนะครับผมผู้พาไปก็ระยะทางประมาณกิโลกว่านะโอเค ไปกันครับ อ๋อเนี่ยป่ากงกลางของแท้ไหม ส่องน้ำไปสู่ปากอ่าวนะครับ อากาศดีงามยามเช้า ปลาตีนเยอะจริงอ่ะ นี่ ไล่คาดกันปลาตีน
ต้องมีคนอยู่สิ
หลังนี้ไม่มีบันไดนะขึ้นไงอ่ะ
พี่อยู่หลังนี้เลย
เอาไม่ใช่อ่ะหรือว่าอยู่หลังนี้หรือว่าปีนเสาขึ้น ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อ๋อช่องของเขานะช่องไปช่องเขา
ไปช่องวิ่งเรือ
บิ๊กแบ็ค ถ้าน้ำเยอะๆเราวิ่งมาได้เลยแต่ว่าน้ำน้อยเราต้องวิ่งตามร่องเพราะว่าเขาปล่อยห้อยไว้ ถ้าไปจับไปแทงห้อยเขาจับตรงนี้เขาจะหันมาได้
อ๋อที่นี่มีหอยแครงเขาเลี้ยงหอยแครงเหรอ
นี่ตาห้อยแข็ง
อ๋อ ดำดิดำลงไปจับ
ดำจับเลย จะโชว์เลย
วิ่งผิดร่องก็ยังเก็บค่าเสียหายแล้วดำมาจับไม่โดนนะเลย
<laughs>
ไม่มันน้ำมันไม่ผ่านพี่เพราะว่าผมมารับขอพรตอนเนี้ย
ถึงแล้วครับหลังนี้นะครับก็มีลูกค้าอยู่นะครับซึ่ง
เดี๋ยวน้ำแห้งเลยเราไม่ ผมก็เลยช่วงหลังผมก็เลยรับจ้างเรื่องยางคือมันลดค่าน้ำมันได้เยอะ
เขาก็จะกลับเดี๋ยวเราขึ้นต่อนะครับหลังนี้เอง ทีมงานเมื่อกี้ก็กลับไปแล้วนะครับเราก็เพิ่งจะ ได้เลิกนะครับ เตรียมการนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ลองตีแล้วครับน้ำมันลงครับก็ต่ายบอกว่าน้ำจะลงประมาณ10 โมงนะลงแบบเห็นพื้นเลยนะครับก็ช่วงนี้เราคงไม่มีกิจกรรมอะไรนอกจากการนั่งกินไปก่อนนะครับนั่งกินรอเวลานะครับอันนี้ก็เตรียมเบ็ดไปแค่นั้นเองนะครับผม เอาครับเมื่อกี้ตี ทิ้งไว้มีดังแอดเฮ้ยปลาอะไรอ่ะ
ปรากฏป่ะ
ปลากดเหรอ อ๋อปลากดทะเลหน้าตาเป็นงี้ โอ้ยเมื่อกี้ลอกหนึ่งแอดเลย <laughs> นี่ครับปลากดนะครับปลากดทะเลครับหน้าตาเป็นงี้นี่เอง โอ้ตัวมันจะล่างมันจะละลายหน่อยขอวางดูชัดๆหน่อยดิ ไม่เคยเห็นนะครับ <laughs> เด็กบ้านนอกไม่เคยเห็นทะเล ปลากดนะครับนี่ครับที่เขาตกกันตัวมันจะลายๆนิดหน่อย นี่โอ้แต้มแรกเว้ยเฮ้ยน้ำตื้นๆปากกินนะครับ <laughs> ผมก็นั่งตกเล่นนี่ได้ปลาวัวมาตัวหนึ่ง
กินเนี่ยอะไรนะหนอนแดง
นี่ปลาวัวตัวหนึ่งกินเบ็ดเลยผมแกเบ็ดนะครับกินเบ็ดเลยปลาวัวกินได้เปล่าไม่รู้ปลาวัวกินได้เปล่าไม่รู้แต่นี่กินได้นะครับนี่เตรียมอยู่นี่พ่อครัวเรา <laughs> อันนี้กินได้แน่ๆเตรียมย่างนะครับ โอเคเฮ้ยได้แต้มแรกแล้วว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เฮ้ยตัวมันก็ดีเนาะอ้วนดีเนาะ โอ้นี่จะเป็นปลากดน้ำจืดก็ถือว่าแจ๋วเลยตัวขนาดนี้ เอาละครับแต้มแรกครับตกได้ครับโอ้น้ำกำลังลงเลยครับ
น็อกเลยน็อกต้องแข้งเลย
น้ำกำลังลงเลยตอนนี้
เอาถุงมาใส่
ตอนนี้น้ำก็นะครับลงแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เห็นเป็นพื้นเลยครับว่าฝูงปลาน้อยๆครับมาเต็มเลย ครับจะมีฝูงปลาเล็กๆยับเป็นปลาเล็กๆนะครับเหมือนปลาซิวนะครับ เต็มเลย ก็ เห็นพื้นอ่ะตอนนี้นะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยเราก็ต้องรอเวลาอย่างเดียวนะครับตอนนี้ครับทำอะไรไม่ได้ครับนี่ กว้างใหญ่ไพศาล ก็รอประมาณเที่ยงครับถึงจะได้ตกปลาอีกรอบนะครับก็ฟุกๆได้มาตัวเดียวนะปรากฏ อยากรู้ครับ <laughs> อยากรู้ข้างล่างเป็นอะไรครับอยากลงไปดู
อยากรู้ว่าปูอะไรอ่ะ
อยากรู้ว่าเลนลึกขนาดไหน
นี่ไงปู ก็อยู่ตรงนี้
ปูอะไร
อุ้ยนี่เยอะแยะเลยแม่ปูเนี่ย
ปูเค็ม
เป็นตัวมันเป็นลายๆอ่ะ
ปูสแหม่สิ
เออกัดสีม่วง
ปูสแหม่ สแหม่เยอะเหรอ
แล้วมันวิ่งเร็วมากเลยอ่ะ แล้วมันลงหลังจะจับได้เลย
อยู่รอบนอกนั้นปูใบ ไม่ให้พี่ไปดูว่าหอยอยู่ตรงไหน ดูมิดไหมมิดไหม เหยียบถึงพื้นดินไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เท่าไหร่แล้ว
อ๋อปูที่เป็นห้อยสร้างอ่ะไอ
อ๋อปูสแหม
ไม่ใช่ อุ้ย ลึก
ลึกเลนลึกเหรอ ทั้งหัวเข้า
ปูเสฉวน
ปูเสฉวน ทั้งหัวเข้าเหรอ
มองไม่เห็น
เฮ้ยแต่เดินได้นี่
เขาเรียกว่าห้อยเสฉวนหรือปูเสฉวน
เดินได้เหรอ
ปูเนี่ยดู
เท่าเข้าเลย
เข้าเลย
เฮ้ยอยากให้พี่จำห้อยมาโชว์สักตัวก่อน
จะเจอเลย
ห้อยแครงห้อยแครงอะอยากดูห้อยแครงเป็นจาก
หอยแครงเชอรี่
ใน ทะเลนะครับ
โอ้โหไม่เห็นเลย
หืม ป้าบอกมือลูบๆลูบๆดู นะตามรูมันนะ
ไม่เห็นนะสิ โอ้โห
แต่มันมีรอยที่มันเดินนะไอ้นั่นมันเป็นหอยหวาน เป็นหอยอะไร
หอยสร้าง
หอยสัง
เอาหอยสร้างแทนได้ไหม
เฮ้ยได้เป็นเลยเหรอ
เออ
อ้าวมีหอยสังด้วย
เนี่ย
หอยสังเป็นเลยครับ แน่ <laughs> นอนแน่นอน
ไม่สร้างมีตัวด้วยอ่ะ
เคยเห็นแต่ว่ามีแต่เปลือกแล้วมีปูอยู่ข้างในอะ
เออ โอ้ยเดินน้อยเดียวจมอ่ะ
ง่ายล่ะจะไปงมหอยแครงอะไม่เจอสักแครงเลย
คนเนี่ยตะแคง
ปูใบปูใบปูใบวิ่ง ลงน้ำแล้ว
เปิดโอ้ย จม
ไม่รอดแน่เลย
ไม่น่ารอดอะมงคลจะขึ้นได้ป่ะเนี่ย
<laughs> จบยกเลิกโครงการ
โอ้ย
หอยครับยกเลิกโครงการนะครับไม่งมแล้ว
โอ้ย
เละ
ลูกเละขึ้นไม่ได้ด้วยเนี่ย ตะกั่วนี้อยู่นี่ โอ้ยมีอยู่
ผ่านไป1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้น้ำก็ยังไม่ขึ้นนะครับปูก็ โหเยอะมากเยอะเยอะจัดไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะจัดๆนะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับตอนนี้ ครับพื้นที่นี้เต็มไปด้วยปูนะครับ ที่เห็นดำๆนะครับดำๆนี่ก็จุดๆๆปูทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ก็ถามชาวบ้านแล้วเขาบอกว่ามันคือปูอะไรนะพี่นาฏปูเปรี้ยวปูเปรี้ยวนะครับ ครับเยอะแยะไปหมดเลย ปูเปรี้ยวนะครับ เขาก็ไม่นิยมกินกันนะครับ อย่างเยอะออกมาหากินนะครับ ต้องรอประมาณชั่วโมงอะเดี๋ยวน้ำจะขึ้นแล้ว ครับตอนนี้ คงประมาณเที่ยงๆจริงๆนั่นแหละครับถึงจะได้ตกจริงๆครับมาเช้าก็เท่านั้นแหละ บ่ายโมงนะครับผมก็ผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมงนะตั้งแต่น้ำเริ่มลงนะครับนี่ก็น้ำเพิ่งเริ่มจะมานะครับเพิ่งเริ่มจะมาพี่ก็โอ้โห ไม่ได้เลยครับมานี่ตีเบ็ดรอเลยนะครับ นี่ครับน้ำเพิ่งจะมานะนี่ตรงนู้นยังตื้นอยู่เลยนนครับไล่ไปทางนู้นนะครับ น่าจะรอยประมาณสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงน้ำน่าจะขึ้นเยอะอยู่ก็น่าจะได้ปลาแล้วล่ะนะครับประมาณนั้น เหยื่อที่ใช้นะครับที่ได้ปลากดมาก็เป็น ริบบิ้นนะครับเนี่ยซื้อถุงเนี้ย300 บาท ดูความมหัศจรรย์ของมันนะ นี่ครับ นี่ จับตรงนี้ ปึ๊บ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 
อ้าว
มันจะเป่งมันจะเป่งนี่เป่งแล้วเป่งแล้ว มากับพื้นด้วยเนี่ย <laughs> พ่นมาแล้วพ่นพิษออกมาแล้ว นี่ครับเป็นใยอย่างนี้มองไม่ทัน พ่นใส่มือแล้วครับ
มันรถตาย
เหนียวเหนียวนะครับ
ไม่เอา
เหนียวไหม
ไม่เอา
เป็นเมือกเมือก
เป็นเมือกครับ
เหนียวเลยเกาะอยู่เลยเหรอ
ไปก่อน
แล้วก็เวลาเกี่ยวเบ็ดครับเขาเป็นหนอนที่สลัดตัวนะสลัดออกมาเป็นท่อนๆเลย นะครับ ปึ๊บมันจะตัดตัวเองออกมาเลยอะนี่ครับ
ไม่ได้บีบโดนเลย
ไม่ได้บีบอะไรนะสลัดตัวเองออกมาเลยอะ มหัศจรรย์นี่เป็นสัตว์มหัศจรรย์มากเลย
เกี่ยวยังไงเข้าเกี่ยวยังไงไม่รู้
เกี่ยวอีกก็สลัดตัวอีก เดี๋ยวนะ อะไรนึกว่าพี่เขาฉีกตัวเนี่ยสลัดตัวได้3ท่อนเนี่ยเดี๋ยวได้อีก
เดี๋ยว
เสียบปุ๊บสลัดออกมา
เกี่ยวเป็นพวงๆใช่ไหม
ไม่รู้
ดูนี่ไข่แกด้วย
เนี่ยสลัดตัวทิ้งตัว เหลือแต่หัวกันนะตัวนี้นะครับหัว สลัดออกมาเป็นชิ้นๆเลย แต่ปลากดชอบกิน ก็วันนี้เหยื่อเรามีทั้งกุ้งทั้งหนอนริบบิ้นนะครับผมก็ตกเป็นเหยื่อกุ้งเอาผมอยากได้ปลาเห็ดโคนไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า เห็นมาตกกันก็มีแต่ปลากดนะเป็นหลักเลยที่ได้กันนะครับ ผมก็รอน้ำก่อนพี่เขาไม่ได้เลยตีทิ้งรอเลย ไม่ได้เลย <laughs>
อร่อยจริง สลับ
ตอนแรกพี่จะพาเขาไปไหน ไม่ไหน ตอนแรกที่จะมาจับ รอนานมาก รอนานมากเลยครับ อยู่ป่ะ อยู่ป่ะอยู่ป่ะ อยู่ครับผมมาแล้ว รอนานมากเลยครับรอจนเป็นชั่วโมงอะจนน้ำขึ้นมาขนาดนี้นะครับ หลับไปหลายตื่น ในที่สุดมันก็มา เหยื่อนอนริบบิ้นครับ
กดไป
เหมือนเดิมหน้าตาเดิมๆใช่ปะ
อันนี้นี่แกงส้มมันกด
หน้าเดิมๆหน้าเดิมมาแล้ว กดครับกดครับ
อีกวิ่ง
เอ๊ะมันไม่มีปลาอื่นกินมั้งเหรอ ปลากดนะครับ
นี่แรกเลยนะเอาไว้
ยกขึ้นเลย
แกงส้ม
ใส่กี่ปอนด์
ใส่เล็กอะใส่เล็ก
ใส่บีเนี่ยนะ
ใส่เอ้ยใส่เอ็น
เอ็นกี่ปอนด์
10 ปอนด์
โอ้10 ปอนด์ยกสบาย
เล็กว่าปลอดภัยกว่า
อะไรเอาปลอดภัยใช่ไหม นี่ครับไซส์เดิมๆนะครับ ไม่รู้ว่าใหญ่สุดมันหนักเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แล้วก็ไซส์ข้อมือนะครับที่ได้มา เล็กก็ตัวแรกนะ ก็จริงๆเราได้ตัวแล้วนะผมถ่ายแล้วผมกดผิดไปลบคลิปออกอย่างนั้น <laughs> ตอนนี้เป็นตัวที่3นะครับตัวที่2ผมลบคลิปออกไป
อ๋อนี่มันไม่ได้กินเยื่อแล้วมันพันเงี้ยงขึ้นมาเนี่ย
กุ๊กเหรอ <laughs> กินป่ะ กินเปล่า ไม่ได้กินเหรอ
มันพันขึ้นมาอ๋อ
<laughs> ใส่เกี่ยวดีว่า
นี่มันถึงคาดนี่
ถึงคาดเฮ้ยตัวนี้ไม่ช้ำเว้ยใส่กระช่างเลยนะครับ <laughs> ปากเกี่ยวก็มาโอเคครับแต้มที่3แต่วันนี้นะครับลมก็แรงนะครับปลาก็ไม่กินนะครับกินก็ไม่รู้เรื่องเหยื่อหมดไม่รู้เรื่องครับต้องเอาปลากิน เบ็ดล่างอย่างเดียวถึงจะรู้เรื่องนะครับก็ชั่วโมงนี้เราก็มาทำอาหารกินกันดีกว่าย่างกันดีกว่าเหมือนเดิมครับมาทะเลก็ต้องย่างนะครับ เฮ้ยกินมันให้มันชนะไปเลย โอ้ได้วัน 6-7 โล
6-7 โลเนี่ยเมื่อวันหลายบาทนะ
ใช่ วันนะ
7 โลถ้าเราตามตัวเล็กตัว
เวลา
ต้อง
ใส่กระดิ่งมานี่เอง
ไป
เวลาใส่กระดิ่ง
แน่จริงนะจริงนะ
ไป
ซ้ายแล้วก็
มาอีกแล้วครับ
50 200
ก็นี่เย็นแล้วไต่เข้ามาดูผลงานนะไต่บอกไม่น่าเชื่อครับ หมายนี้จะไม่มีปลาปกติหมายนี้ปลาจะเยอะนะครับ หรือมันเพิ่งจะเข้าตอนนี้ก็ไม่รู้นะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปลากดนะหมาย confirm แล้วว่าหมายนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นปลากดพี่ลองยกขึ้นมาดิรูปปลาผมอยากรู้ ว่ามันขาดจริงป่ะ10 ปอนด์พี่อะ คันนอนๆเนี่ยคิดว่ามันไม่ขาดอะ เฮ้ยตัวนี้ดีเว้ยตัวนี้ไซส์ดี มันมีตัวใหญ่กว่านี้ไหมไต่
มันก็มีโลครึ่ง2 โล 3 โลก็มี
ล่อ
แต่ว่า2-3 โลนี่หายากส่วนใหญ่จะเป็นโลโลครึ่งแค่นั้นแหละ
โลครึ่งนะครับก็ได้อยู่นะ
3 โลนี้ ไม่ค่อย ไม่ครับ
เพิ่งได้สัมผัสปลากดทะเลเอาไปทำอะไรกินเหมือนปลากดน้ำจืดป่ะ
แกงหน่อไม้
เหมื
แต่ว่า
อนน้ำจืดไม่ใช่
หน่อไม้นี่แนะนำอยู่แล้วแล้วก็กัญชาแต่ถ้าเป็นปลากดสีเหลือง มีน้ำแดงเดียว
อ๋อมันมีสองสีเหรอ
ใช่ถ้าปลากดเหลืองตัวมันจะเล็ก
อ๋อไอตัวเล็กนี่ไงที่พี่ได้มา ไอตัวเล็กมัน
ดูข้างๆเรามันจะเป็นลายๆ
มันเป็นปลากดเหลืองตอนแรก
ที่หลิงแต่ถ้าปลากดเหลืองข้างมันจะเป็นเหลือง
อ๋อมี2,000มีสองอย่าง วันที่สี่
เรื่องรถปลากดเหลืองที่ไหนที่เนี่ย จะได้เยอะ นี่ครับเนี่ยอันนี้ปลากดเหลือง
อันนี้ ไหน
อันนี้ปลากดขาวหัวอ่อน
อ่ะมีหลายพันเหรอ
ใช่
ห้าเหรอ
มันเป็นปลากดนี่แหละแต่ว่ามันเป็นคนละชนิดอะ อย่างเงี้ยขี้หลิงเนี่ยไหมมันจะเป็นลายทาง
ลายพรางคือขี้ลิง
ขี้หลิงครับ
อันนี้
อันนี้ข้าวเห็นไหมตัวมันจะข้าว
อ๋อ
แดงขี้เหลืองเนี่ยข้าวอันนี้หัวอ่อน
แล้วแต่ปลากดเหลืองกับตัวเล็กๆตัวมันจะสีเหลืองเลย
ใช่ปลากดเหลืองมันจะ ที่มันจะเหลืองเลย
อ่า
แล้วใต้ท้องมันจะออกเหลืองของข้าว
อ่าไตเดียวตัวมันปล่อยไปแล้วตัวเล็ก
ปลากดเหลืองตัวไม่ใหญ่ตัวมันไม่โตมันเต็มที่ก็ขีดสองขีดตัวไม่ใหญ่
อ่า ตัวเล็ก มีสามปลากด
ไม่ใช่ตัวมันเล็กมันตัวไม่ใหญ่ แล้วก็จะมีลูกป่านั่นแหละ
มาเริ่มกินแล้วเย็นๆเนี่ยเริ่มกินแล้ว
อะไรจริงคือ
แล้วกินได้หอยลิบบิ้นเอ้ยหนอนลิบบิ้นด้วยนะ
กินอย่างเดียวเลย
อันนี้กินอะไรอ่ะ
กินข้าว
<laughs>
เดียว
อันนี้กินแน่
ได้กิน กินเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไอ้กุ้งมันอร่อย
อร่อย
กุ้งอร่อยกุ้งเยอะ
<laughs>
อร่อยเลย
กุ้งอร่อยหวานด้วย ขณะนี้ก็เย็นแล้วครับผลงานยังไม่ค่อยปรากฏมาเท่าไหร่ ผลงานไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันนี้
ไปโพสต์ขัดให้ไปพกกระเตงหนูหมด
ไปลงกระเตงนู้นหมดครับไต่มาบอกกระเตงนู้นได้70 กว่าตัวนะครับ ของเรานี่เคยได้เยอะ
วันนี้ไปอยู่หนูหมดแล้ว
วันนี้มงคลมาปลานีหมดครับ มงคลมาปลาหายหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
ลงมา
เอาไม่
อู้อยู่นะ ลงมาอู้อยู่นะ
ไอ้ปลา
ปลา
เออ
ป่าป่าอยู่น้ำตรงนี้ป่ะ
แล้ว
เฮ้ย
โอ้
ไปไหนวะ เดี๋ยวตัวนี้ใช่ไหม
ตัวใหญ่พี่ แก่ขันอ่อน
เหรอ เดี๋ยวมันนะ
อ่อนใช่ไหม
แก่ขันอ่อน ใหญ่พี่แกได้นอนที่บินตั้งแต่เช้าที่แกได้ที่ตัวแล้วมงคล
ได้นอนวะ
กินนอนกินอ่ะ แดง
มงคลก็เกิดวันที่4นะมันนะ ฮะ เอ็กเกิดวันที่3
ยังไงตัวใหญ่เลย
อันนี้
อาจจะ
อันละ
ยกเลยนะ
พอยกได้ กินตอนเลย
ตัวใหญ่หมดแล้วพี่ดูดิ
มาแกะก่อน
มา โอ้
โอ้ตัวใหญ่เว้ย
มงคลก็ได้นะครับ
น่าจะน้อยกว่า
มงคลก็ได้นะตัวใหญ่ด้วย
เอาชนหน้ากล้องก่อนนะ
เมื่อกี้ผมพยายามตกกุ้งไงมันไม่ได้อะนี่เปลี่ยนเป็นหนอนมั้งครับโดนเลย
นี่มันกินได้น้อยนี่
นั่นไหนเกี่ยวเลย
หัวกล้องเลย
ตัวใหญ่นะครับ
ใหญ่กว่าพี่ใหญ่ไหมเท่ากันนะ มันก็ไม่ใหญ่กว่านี้นะอยากได้ตัวละโลที่เขาบอกอ่ะ มีไม่หมดเลยพี่ลากไปทั้งเบ็ดเลย สำหรับคืนนี้นะครับมันก็ดูมืดๆนะครับก็คงไม่ได้ถ่ายทำในกลางคืนนะเดี๋ยวค่อยดูสรุปผลงานตอนเช้าเลยแล้วกันนะครับ หาความสว่างมาให้ได้อีกตัวนะครับ พอจะไม่ถ่ายไหมประมาณนี้นะได้ได้ไงเลยวะนี่เรายกลอยเลย ไหนโอ้ตัวเล็กกว่าของผมอีกแล้วบอกว่าไซส์ดีพอเราก็รีบหยิบกล้องมาถ่าย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทั้งคืนก็คงจะอยู่ไปประมาณนี้แหละนะ
กินเรื่อยๆ
เรื่อยๆนะครับดูผลงานรอบเช้าจริงๆนะครับผม
ทิ้ง
สวัสดียามเช้าครับเช้านี้น้ำดีมากเลยลมเบาๆนะครับเหมาะกับการตกปลาแต่ว่า ไม่ <laughs> มีปลากินเราเลยนะครับผมเนื่องจากว่า หนอนริบบิ้นหมดแล้วนะครับก็เลยไม่มีปลากินละไม่มีปลากดนะครับก็ปลาที่ได้ก็พอได้อยู่นะ ถือว่ายังมาไม่ฟาวนะครับเพราะว่าเราตั้งใจใหม่แล้วว่ามา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาลองใหม่นะครับมาลองดูนะครับด้วยการไม่รู้เลยว่าทะเลเขาต้องตกกันยังไงนะครับก็ มา อันเนี้ยอยากรู้ด้วยว่ามันคืออะไรที่ไอ้กระเตงนะครับก็มันก็คือ บ้านที่เขาไว้
เพราะไปแข่ง
เฝ้าหอยแครงนะครับเฝ้าหอยแครง เขาก็มาดัดแปลงให้เรามาเช่าตกปลานะครับก็พี่นาฏเขานั่นแหละ พาเขามาตกนะครับเราก็ไม่เคยมาตกนะครับจริงๆพี่เขาก็ไม่เคยมาตกนะกระเตงใช่ไหม เราก็เลยอยากรู้อยากมานะครับก็ มาจากบ้านก็เน้นอยู่แล้วว่าเน้นมาเอาบรรยากาศครับก็เลยเอาหมูกระทะอะไรมาย่างกันอย่างที่เห็นนะครับก็พอได้นะเราก็มาตกเอาบรรยากาศก็ถือว่าไม่ฟาวนะ ที่เราไม่ฟาวเพราะว่าเรายังสั่งหนอนริบบิ้นเข้ามาใช้นะครับกุ้งฝอยไม่ได้ปลาเลยนะครับก็ไต่บอกว่าที่นี่มีแต่ ส่วนใหญ่จะเป็นปลากดนะครับซึ่งหลังอื่นนะเขาได้เยอะนะครับแต่หลังนี้วันนี้ที่เรามาถ่ายอ่ะมันไม่เข้านะครับหลังอื่นเขาได้เยอะ ก็มาก็จะได้ปลากดอย่างที่เห็นนี่นะครับนี่ก็ถือว่าพอได้ต้มอยู่ นะครับผมกับบรรยากาศวันนี้ครับ
แต่ไม่ฟาวนะ
ถือว่าไม่ฝ่าก็ตอนนี้6 โมงกว่าแล้วเราก็เดี๋ยวนั่งตก เรื่อยเปื่อยกุ้งฝอยนี่แหละเดี๋ยวก็ลองตกชิงหลิวจริงๆผมอยากมานั่งตกชิงหลิวตกปลาเห็ดโคนปลา อะไรนะตัวแบนๆนะครับแต่ว่าหมายตรงนี้มันไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรโอเคถือว่ามาเปลี่ยนบรรยากาศครับกับมงคล Channel นะครับผมเดี๋ยวต้องรออีกสักพักนะครับ รอไต่มา เก็บของเรียบร้อยนะครับพี่นาก็ทำความสะอาดกระเตงให้เขาด้วยขยันเหลือเกินนะครับทีมงานเรานะรักความสะอาด
เดี๋ยวเขาได้ตามหลัง
<laughs> ไม่มีปลากินกุ้งเลยอย่างเงี้ย ไม่มีอ่ะปลากดไม่กินกุ้งนะครับตกคือมาตรงนี้ต้องตกแนวนี้อย่างเดียวนะครับลมมันแรง ลมมันแรงครับ แล้วก็ต้องตกอย่างเงี้ยแนวแบบ แนวตกปลากดอะใส่ตะกั่วนะครับตะกั่วหนักใส่หน้ายาวหน่อยเพราะว่ามันเป็นเลนพี่เขาลงไปก็อย่างที่เห็นนะถ่ายดูนะครับลึกมากนะครับแล้วก็ต้องใส่ตะกั่วแล้วก็ใส่หน้ายาวๆมันจะได้ไม่จมเลนก็จะได้ปลากดอย่างที่เห็นนะครับถ้าตกแนวอื่นไม่ได้ครับนะครับกระเตงนี้ครับกระเตงอื่นอาจจะตกชิงหลิวได้ก็ไต่บอกกระเตงข้างในน้ำลึกๆเนี่ยจะตกชิงหลิวได้ครับ เอาแค่ครับรอไต่กันดีกว่าเดี๋ยวไก่ก็คงมาแล้วกัน7 โมงครับนัดกันที่7 โมงครับ ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรครับ 24 ชั่วโมงของเรานะครับ ก็ได้ปลาพอประมาณเท่าที่เห็นนะครับ กลับบ้านกันดีกว่าวันนี้ครับ ถือว่ามาเป็นบรรยากาศอย่างที่บอกนะครับผมก็ดีงามครับ เย็นดี <laughs> สนุกดีเหมือนกัน โอเคครับ